สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสแลบรรณาศูนย์หนึ่งทุกคนมื้อนี้นะพาเลาะทงเด้อมื้อวานนี้นะเข้าป่ามื้อนี้ออกทง
ออกทงเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้แม่ใหญ่ป๊อกว่าสิพามาเลาะเบิ่งหน่อไม้แล้วก็ไปหาเลาะแถวห้วยหลงเนาะย้านว่าเห็ดปวกมันออกเนาะมันเคยออกแถวนั้นบ่รู้ว่ามันสิมีหรือบ่ <laughs> ข่าวเห็ดปวกยังบ่ทันละออกยังบ่เคยเห็นไผได้เนาะแต่ว่าเราน่ะสิไปหาพิสูจน์ไปหาเลาะได้เพียงก็เอาบ่ได้ก็เมือมือเปล่า นี่ มากับแม่ใหญ่ป๊อกสองคนสแลขี่อั่นซาเล้งมาเนาะแต่ว่าจอดไว้อยู่เถียง จอดไว้อยู่เถียง ทางมันยากเด้ฝนตกมันอิมะเลดเปะปะ ไปยากก็เลยจอดไว้ในหั้นแล้วก็ย่างเอามาหาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคน อากาศมันจั่งดีฮอดกอหน่อไม้เนาะทุกคนแม่ใหญ่ป๊อกเลาะสะแลก็เลาะย่างเบิ่งย้านว่าเห็ดออกเนาะแถวนี้มันเคยออก มันเคยออกแถวกอหน่อไม้มันสูงนะอันนี้กอหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะมาหาแม่ใหญ่ป๊อกบ่มีบ่แม่กอนี้ทุกคนในครัวจุจีจุจีขี้งัวขี้ควาย
นั่นล่ะพดดินบ่
พิสูจน์ <laughs> ความอยากหาเห็ดปวกแรงทุกคนมาเลาะเบิ่งมันทันละออกก็เลาะย้านว่ามันถูกลูกพุก
โยเจอกับมันแล้วแหละ
เจอกับหมานแม่ใหญ่ป๊อกว่าเบิ่ง
มึงชงมึงมาไอ้บ่
มีบ่แม่ใหญ่ป๊อกเข้าเลยเข้านำมาก็ส่อง นี่มาแห้งๆบ่เป็นตาแล้วสแลมาส่องทางนี้
สอบบ่
มีบ่แม่ มีแต่รอยคนหาเอา
นี่
เราว่าคนหาแล้วบ่จ๊ะเราเห็นรอยเขาสับเปลือกถิ้มอยู่นะก่อน
แม้แต่สูตรก็ยังบ่เห็น
ยามนี้มันอึดเนาะทุกคนฝนหากะตก
เตาก็ได้ นี่
หากะซุ่มบัดยามมีก็จนเหลือกินแต่ยามมันออกยามบ่มี <laughs> ซ้อจนกอมันสิล้มก็ยังบ่เห็น
มันเที่ยวก็ยังหอดบ่เอานะ
แม่ป๊อกพ้อแล้วเพิ่นสับอยู่จุบๆเด้อทุกคนเอ้ยพ้อตูดขาวเนาะ
นี่
ได้บ่แม่
มาแท้ว่ะ
เสียมก็มีดวงเดียว <laughs> ดึงขึ้นมาให้เราดึงเทื่อละอัน
ไว้กล้องไว้นี่ก่อน
เออกองไว้ให้มันอืม
นี่ก่อน
ออกมาแล้ว
ได้ตูดมัน
ดึงขึ้นมาเลยนะ เฮาสิเอา
อืม
ดึงมา นี่ทุกคน มีปอกเสียนหาหน่อไม้
เอาตูดมันเด้อ มันอึด
เอาแต่กระตูนมันเนาะมันอึดนะ
เห็นหยอดพอหยอดก็เอาแล้วมันบ่พอ
เหยาะยามนี้หายากเลยทุกคนนะ มีปอกซ้ายศอก
ตูดอีกแล้ว พอตูดเอาตูด
ตัวซับเลย อยู่ข้างพุ่น ขาดเลย คิดมาหาเลย ตูดนิดหน่อย โฮมกันเมื่อแกงเอาทุกคน เอาเป็นเด็กถือหนังเลยพายธง นี่ปอกซ้ายสอ คำหายสะแหละสอคือสิบ่ได้กินนะ นอกจากว่ามันเกิดหยอดออกมาเห็น ออกมาแล้วก็ย้ายบัดนี้ ย้ายเก่าย้ายเก่าข้ามห้วยนะทุกคน นี่เป็นห้วย ตะกี้มันเป็นขี้ดินทรายเด้อทุกคนแถวนี้ ตอนยังน้อยๆสะแหละมาขวัดเขียดทรายเรื่อยๆ ไป มาเข้าป่าห้วยลงเนาะทุกคน อันนี้เป็นป่าเห็ดคือกันได้อแถวทุ่งนา
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลา
ป่ามันหักบ่กว้าง
อันนี้เขาเอิ้นว่าดอนห้วยลง
ดอนห้วยลง
คนสมัยตะกี้สมัยตะกี้คนลงอันนี้
สมัยตะกี้คนหลงว่ะ
อืมดอนหนึ่ง
เขาเจ้าเอิ้นดอนห้วยลง แต่ว่าเห็ดปวกออกมีแต่ดอนนี้แหละทุกคน
ลูกเฮาก็สิพากันเขามา มาหาเห็ด
สิมาก็สิพากันเข้ามาหาเห็ดเนี่ย คือสิได้กินแห้วแท้ๆกับเห็ดมื้อนี้ บ่ส่งแท้ๆ มีแต่ฮอยไก่เขี่ย
ว่าว่าคนเม็ดเลย ออกมาแล้วละละอยู่
จูมพ่นบลูบลูนะแม่ เฮาดูความคาดหวังของจิเพิ่นน่ะ
เห็นไหมกูว่า
ไปๆทุกคน เลาะมาครึ่งทางแล้ว ยังบ่เห็นเห็ด
มันเบิดแล้วมันออก
มันครึ้มๆเนาะมื้อนี้เนาะ บ่แดดแรง
แล้วมันออกแล้วมันนี่นะแม่นเบิดแล้วนี่ ข้างหน้า
ถือไม้พร้อมได้ไว้เคลียร์เบิ่ง พ่นจุลู
อืม
มันจั่งคัก มันหากบ่ออก <laughs> มันหากบ่พ่นออกมาทุกคน
เอาได้ แต่ว่า ไปเอานี่เกี่ยว
บ้านอื่นคือออกบ่แล้วบ้านเราคือบ่ออก แนมหา เลาะ
เฮ็ดยังไงล่ะนะ
จ้ะ
โอ้ยดีใจเบิดเทียน
แม่ใหญ่ป๊อก้
โอ ย
พ้อเห็ดผีเบื่อ ดีใจบ่ทำว่าเห็ดปวกทุกคน เล็งมาใส่แต่จริงเป็นเห็ดผีเบื่อ
อันนี้เนาะเฮ็ดพี่เบื่อแล้วว่าเฮ็ดปัวก็ต้องดีใจเบิดเกี่ย
อันแนมเห็นสองดอกนี่เรายังว่าเห็ดปวกเราดีใจบ่
นั่นนี่แล้วบอนเฮ็ด
เนาะ น้องหวยหลง ปิงอะโคตรหลายเลยทุกคนเอ้ย แต่กี้มันก็มีเฒ่าสงสัยมันตายเบิดแหละเฒ่า เฮ้ยเฉย จับแล้วทุกคน นี่อยู่ทางกลางเนาะบัดยามแล้งแห้งอะ มาขุดเขิบเขียดแถวนี้แหละ ดอกบัวคือบ่มีเนาะแม่ แต่กี้มันมีดอกบัวแล้วมีไข่อั่นหอยขีดกันอันนั้นหอยเชอรี่ เฮ็ดบ่ได้แม่ป๊อกว่ามาพ้อตูดหน่อไม้
โอ้ย
แก่แท้แม่
แน่อ่อนก็อ่อนโพดจนซับบาทเดียวขาดเลย
อ่อนโพด
เอ้ย
อ่ะเอาเบิดช่วงเวลานี้มีเพียงก็เอา
ก่อนน่ะไว้เบิ่งเนาะ
เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะ ฮะ ขาวขาว อีกตูดทุกคน ตูดหน่อไม้ แก่บ่แม่ หาเล็มเอาตูดหน่อไม้มาแกงกิน ตอนเที่ยงเนาะทุกคน ช่วงอึดๆหน่อใหญ่เอาเบิด
ตูดมันบ่อน
อีกบ่
ตูด
ตูดคือกันอ่ะขาวอยู่แม่ ซับเลยเหรอ ตูดนั้นมันน้อยโพด
นี่
อ่อน มา เนาะทุกคน
นี่อีกก่อน
ตูดละนิดละหน่อย โฮมกันพอดีแกงมากอะ สอง
มันขาว
ตูดบ่
ครับวันนี้
ขึ้นมาเบิ่งกันทุกคน หาเห็ดบ่ได้ก็หาหน่อไม้ ความตั้งใจหาหน่อยหาหน่อไม้ถึงหาเห็ด แต่ว่า เห็ดหาบ่ได้โอ้ขาวๆนะเบิ่ง นี่ทุกคน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ป่า
เด้อสิซับเด้อ
ซับ เสียมยาโพดแม่ เจ้าเก่ง
โอ้ยเอาแก
แก
อุ้ย
แกมีป๊อกพันแกเฮ็ด เด
เฮ็ด
อืม
นี่ นี
นี่อู
้
้
ขาวขาว
นี่เนาะขาวแห้งเลยทุกคนต้มแบบนี้แล้วหวานหวาน มาต้มกินลวกแจ่วคุยกับแจ่วกับปีมัน
หน่อไม้ไผ่ได้นี่
หน่อไม้ไผ่หวานนะขาวๆต้ม มา
เอาเบิ่ง สอบเบิ่งอีกก่อน
นี่เนาะ ซอเบิ่งอีกเนี่ยปะ ซ้ายซอ
เขียวตัวไหนเนี่ยเอาหัวที่เขียว
มันเขียว มันเขียวโพด ถ้าซอยังว่ามันขาวอันตัวซุมเฮาอ่ะ ตัวนั้นเด้อซะ
เขียว
เขียวบ่
น้อยๆหนึ่ง
มันน้อยแฮะ
เออ
น้ำน้ำ
ระวังบ่ได้ได้น้ำนะ
มื้อนี้แม่ป๊อกลุยเด้อ หาเห็ดบ่ได้หาหน่อไม้แทนพุ่นน่ะ
เนี่ย
แม่นบ่จังแม่
อยาก
<laughs> จวดแล้วเมื่อกี้จักหรือว่าหากมันวะ <laughs> พิสูจน์เนี่ยป๊อกว่าขุดเบิ่งอีก
ต้องพิสูจน์เบิ่งก่อน ตัวนี้แหละที่เอามือ
พิสูจน์ แม่นอยู่บ่ล่ะ มันซุ่มบ่จ๊ะนี่ แม่นบ่แม่
โล
แม่นบ่
อือ
มาอีกแล้วมันอย่าป๊อกว้าวขาวๆ
โอ้ยมีปัวอีกต่างหากเลยนี่
เฮ็ดปวก
เฮ็ดปัวขี้ออกก็แล้วนี่
ซับ อ้าว
นี่
เอ้ยแม่เสาะซับถึงมัน
นี่ นี่ <laughs> สอบไปซื่อ
จะเสาะ ขาวนี่ต้มคือสิแซ่บแฮงเลยนะมันอ่อนๆแบบนี้
รับหูรับตาสอบ
ต้มคุยแจ่วกับปีนี่โอ้
เบิ่งเด้อตัวน่ะน้อง
หวานแล้วขาวๆเลย
นี่ก่อน
อ่ามีป๊อกเพิ่มพลังก่อนเด้อ กินน่ะ หาเราออกแล้วทุกคนเอาเฮ็ดก็บ่ได้ เอาแต่หน่อไม้นี่แหละเมื่อแกง ถ้าพังบัดก็จะออกมาหลายๆพู้นเฮ็ดปวก
อ่า
เฮาจั่งสิลุยอีกเนาะ
อ่ะ เพิ่มพลังน้อยหนึ่ง แค่นี้
แดดพอแกงแล้วก็หาเลาะออกไปนำ
รอออกกุดเนาะ
อ่ะแดดแต่ ไป ไปทุกคน ป๊ามเนี่ย ยุง สามตัว
ว่าถูกเอาเลี้ยงถูกยุ่ง พวกยุงลายบ่
ถ่วงยุงครบเดี๋ยวนี้นะ เริ่มบ่ไหวแล้วพากันเลาะออกเลยกับแม่ใหญ่ปอก เลาะหาออกเลยเด้อทุกคน อันนี้เขียวๆเห็นบ่ เห็นอยู่บ่บ่เอาบ่อันนี้
อืม
ขึ้นไปซาบข้างพุ่น
เป็นตาเอาอยู่บ่
เอาโลดนะมื้อแกง อ่ะ ใครกลัวเราบ่ได้
ลงนั่นก็
เสียงแม่ใหญ่ปอกสับจั่ว เสียลงมาหาเรา
น้อย กึบ
โอ้ย นี่เนาะทุกคน ใช่แม่จะว่าหยังอีก
บ่แล้ว
บ่ล่ะ ทุกคน ตอนนี้สไลด์ออกมานั่งถ่าอยู่เถียงนาจ้ะ เถียงน้อยๆ แม่ป๊อกเพิ่นย่างออกมานำหลังเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นให้สไลด์ย่างออกมาก่อน เดี๋ยวจักหน่อยแม่ป๊อกมาหามาโชว์ผลงานกันเนาะทุกคน ว่าสิได้หลายส่ำใด <laughs> สับอยู่ตุบๆหากกะสแลกะว่าพอแกง <laughs> แม่ป๊อกมาแล้ว
ก่อนเบิ่งก่อนบาดนึง
นี่เนาะเพิ่นยังเลาะเบิ่งก่อนน่ะอ่ะเฮามาสรุปผลงานเบิ่งบ่ ว่าสิได้ส่ำใดแล้วสิมาถอกให้เบิ่ง อันนี้ของแม่ป๊อกถิ้มมา เอามีดออกก่อนทุกคน มีดมาสอมเด้อ ถอกออกถอกออก นี่ เราก็ได้พอแกงอยู่เด้ทุกคน ยังอยู่เด้ออันนี้เนาะ นี่ ขาวๆ
พอแล้วเนาะ
นี่ อันนี้ใหญ่ๆมีปอกซับแก่ นี่ขาวๆนี่ นี่ขาวอวดจั่ว นี่เนาะ ยอดขาว สอง น้อยใหญ่เอาเบิด เราบ่มีสิทธิ์เลือกได้
ลองมึงดู
เพราะว่ามันอึดยามนี้
ปอกบ่
ปอกดูแม่ใหญ่ปอกอ่ะ
นางเศร้าเมื่อยนางนางเศร้าเมื่อยเลย
ให้เซาเมื่อยไปเลย
เบิ่ง
พอแกงได้ทุกคนเลย <laughs> มีปอกคนน่ะเพิ่นว่าควรชี้มือปัญหาหน่อไม้ ยามนี้มันแบบอึดได้ทุกคนเอ้ยเฮา
บ่แม่นยอดมีแต่ตูดมัน
มีแต่ตูดยอดสองยอด
ปอกเลย
เฮาบ่มีสิทธิ์เลือกได้ยามนี้ มันอึดเด้เอาเบิด ตูดน้อยตูดใหญ่ ยอดน้อยยอดใหญ่ ลมเย็นๆเด้อบ่แดดเด้อทุกคนเอ้ยมันครึ้มๆ นี่ปอกคนปอกเลย
เมื่อจัง ตักแกงบ่
เมื่อ จักแกง
ไปขุดจุจีนเสียบัดแต่ว่าเนี่ย
ปอกเป็นปอก
ปอกยอดเข้าแล้วบ่ ปอกตูดมัน
ปอกตูด
ปอกกระเตามัน น้อยๆ
นี่เนาะเราปอกออกมาเลยทุกคน พอแกง ถ้วยใหญ่หนึ่งเด้อถ้วยตีนช้างหนึ่ง
มาแล้วบ่ มาก็ยา มาก็ยา นี่
มื้อจักก็ได้หลายเติบแล้วนี่ ขาว
จะลงนะ
เก็บเก็บใส่ถุงเลย ยุงครบตาเราเดียวนะ
เห็นสองอันที่คือคือนี่
สองอัน ยอด
ตูดไง นี่โอ้ยหลายเติบละจำนี่ละโอ้ ถ้วยหนึ่งพุ่นละ
ถ้วยหนึ่ง <laughs> ดีใจเพิ่นว่าได้ฝีมือเพิ่น
หลายจำนี่นะยามมันอึด
เพราะมันอึดนะทุกคนมันดูฝนสิตกนี่น่ะครึ้มมาครึ้มมา
กินน้ำก็ โอ้ตรงหน้าแน่บางดูผู้บ่เห็นเตียงอ่ะ
บ่เห็น มันอยู่ไกล
ลงแล้วบ่
เถียงลงหนองบ่ ซึ่ง กินน้ำมากินน้ำแล้วก็เมื่อมา
มันคุณเอาจุจีก่อนนะ
อ่า ปอกหน่อไม้แล้วมาหาขุดจุจีมื้อใส่แกงหน่อไม้ มันสิมีบ่ควายเก่า
เด้ เด้
จ้ะ
เด้ก็ว่ามีเสียงสารตา
เด้ๆๆอืมแม่ทุกคน
เด้
อู้แม่นี่
เด้เด้
ควายเดียวพอแล้ว เอากระตุกออกมา อ่ะ
อืม
อืม ใส่กระตุกเลยทุกคน เราบ่ได้เตรียมมาเนาะกระตุกก็เก็บเอา นี่ๆๆๆค่ะนี่ๆมันไต่ออกมา นี่เนาะทุกคนจุจีขี้งัว
กินน้ำขิงว่ะ
อ่ะ นี่เนาะ ใส่ เดี๋ยวมันอยู่ในขี้ก้อนขี้ดิน ใส่เบิดแล้วบ่ขุดออกมาอีกแม่เด้ๆๆนี่เนาะทุกคน เด้ๆๆ ใส่
เด้เด้เด้เออเออ
อืมทุกคนอู้ ตัวใหญ่ๆนะตัวเนี้ย
อืม
นี่ บอกให้ยังตัวนั้นบ่แซ่บ
อืมเอาตัวตัวนี้น้อยโตนะ
มันบ่มันคือตัวน้อยมันบ่แข็งเลยมันอ่อน เด้อทุกคน
เตรียมกระปุกนี่พ่อ
เดี๋ยวกระปุกดีพอมันจะปอกมา
เตรียมใส่
นี่ นี่ทุกคน จุจี จุจีขี้งัวเบิดแล้ว นี่ตัวนี้ ใส่ อืม
เออนี่พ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 ี่
อ้านี่นี่มันหยุ่น
อืม
เก็บ งานเก็บงานเก็บ บ่ได้เฮ็ดก็เอาจุจีขี้งัวนี่
แกงใจ
ไปแกงใส่หน่อไม้
โอ้ยโอ้
อืมทุกคน
โอ้โหโอ้
นี่ทุกคน
อืม
แม่นี่นี่ทุกคนมันหยุ่น เก็บบ่ทันได้นี่ แม่เอาขึ้นได้แม่กระปุก <laughs> เก็บบ่ทันได้มันหยุ่นแล้วเห็นน่ะ มันหยุ่นคืน อืมหยุ่นมือ ถ้วยเดียวนะพอแล้วทุกคนเอ้ย มาใส่แกงหน่อไม้ นั่นแหละ
อืม
ซับแม่
นี่ อืม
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 นี่มันหยุ่น
นี่เอาบ่ทันเอาบ่ทันนอน มันยังเอาคือสีนี่ค่ะ
ไม่เหยื่องคือสิคักเลยเหยื่องเหยื่องในขี้งัว บ่ได้ขุดได้เหยื่องนะทุกคนเอามือขวดขี้ออกแล้วแหละ จะไตเป็นโค
เป็นเพียงขี้เพียมันก็ยังกิน
อืม อืม
ตามขางัวยังได้ท้ามาแต่ขี้เพีย
ทุกคน หน่อไม้ก็พอแกงแล้ว จุจีก็พอใส่แล้วเนาะมึงดู ขุดสองขวย พอใส่แกงหน่อไม้แล้วเมื่อได้บัดนี้นะ เลาะเมื่อเลาะเมื่อหัวหยุ่งหัวหยองหมุนหาเห็ดก็บ่มีได้แต่หน่อไม้กับจุจีเนาะทุกคน จุจีนะบ่อึด ขุดดามขวยสองขวยก็พอกินแล้ว มันหลายในสวงเนาะทุกคนจุจีอยู่ในขี้งัวขี้ควาย จักหน่อยก็ฮอดยามไถหุดนาแหละ ไกลแล้วไกลแล้วเห็ดปวกยังบ่ออกเห็ดปวก เมื่อยเลาะแล้วทุกคนเลย ทางดงก็ไปแล้วทางทุ่งก็มาแล้ว บ่มี โอเคเนาะบัดนี้นะสาวแหล่ก็สิได้จบคลิปแล้วทุกคนก็สิได้เมื่อหาแกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยงก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดี